สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลัดซิ่งครับผมวันนี้เราก็มาเบิ่ง <coughs> เอ่อรถไถติดหล่มนะครับไปลากคันนั้นครับ สามหก สามหกคันนั้นครับ สามหกคันนั้นว่าสิเอาไปลาก เสร็จคือกันครับ หน้าลมครับ คันนั้นเรียบร้อย ร้อย หน้าลมครับ ดินดินเลย
มันหมุนอยู่บ่ล่ะ
สามหกเรียบร้อย มีแต่หญ้าครับในลอตเตอรี่ สี่ศูนย์ครับ อ่าก็สี่ศูนย์ครับเรียบร้อยทั้งสองเลยครับ อืม <laughs> เสร็จ ที่แรก คันนี้ก็จมก่อนครับ คันนี้จมแล้วก็เหลือคันแล้วก็ว่าสิเอาคันนี้มาลากครับ ปูนแต่ขึ้นจมกันครับถอยไปจมเลย
ตัวพี่หอดหล่อรวม
ครับตอนนี้
ติดครับติด
ตอนนี้เป็นยังไงครับตอนนี้ครับ
ติดครับเรียบร้อย
เบิ่งราคานี่ มันหลุดบ่นี่
ตอนนี้เป็นยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้
นอหล่อรวมนี่ดิ
เราเรามาครับ ตอนนี้ติดแล้วบ่ครับตอนนี้ติดแล้วบ่
ว่าแม่นหยังแท้ที่มาดิ่งตมน้ำบ่ยากมึง
มึงไปแก้ทรงแก้ค่อยคายหามึงมึงมาลากรถซอยกันมึงมาถ่ายเฮ็ดหยังอยู่นี่
ตอนนี้ติด ตอนนี้ติดแล้วบ่ครับ
ฟ้าไปมึงสิถือกูหายมึงมานี่ล่ะกำไปใครหามึงน่ะน่ะ
ถ้าติดนี่ถ้าติดนี่แสดงว่าต้องมิดหลังคาแม่นบ่ ตอนนี้บ่ทันติดเนาะครับเนาะ
ไปแก้ทรงแก้เสือออกเด้ออิหยังอันนั้น
โอ้
อ่ามีลูกก็
หัวกก็ได้ยัง
ของเมียหุ่นนี่
ห่วย
ว่า
งามปั้นนี่ก็มี
ทำแกล้งมึงมันน่ะบักเตะ
โอ้ขึ้นมาเฉย
ก็เอาไว้มัน นั่งจอบจะแทงอยู่
คันนั้นคือกันครับคันนั้นคันนั้นมันติดคันนั้นมันติดคือกันจอด
ไปติดแล้วมันจะสตาร์ทเนาะ
จอดเซาเมื่อยซื่อครับ
ตั้งเป็นเอา
ถ้าติด ถ้าติดนี่ต้องมิดหลังคาครับคัน
ไปหาแบกขอนใหม่มาให้เด้อ ไปแบกขอนใหม่มากึ่งคืนเนี่ย มึงถ่ายกูเอามึงถ่ายกูไป
ติดแล้วบ่ครับตอนนี้
กูน่ะนายมึง
ตอนนี้บ่ทันติดนะครับเนาะ
พูดไปแบกขวานอยู่ข้างกองทราย
อันนี้ตอนนี้เฮ็ดหยังครับตอนนี้
มันสิไปใส่น่ะมันถ่ายไรสดบ่ยีสังอย่างเงี้ยบ่ยีสังก็มีกินขี้ต้มใส่มันว่านี่ มันมาไล่สดแต่บ่ยีสังอย่างนี้สิไปใส่บ่ให้ไปแบกขอนใหม่มันก็บ่ไป
ห้าสิบรถตากครับยังไม่ตกยังไม่ติดครับตอนนี้ยังไม่ติดสี่ศูนย์ยังไม่ติดครับ สี่ศูนย์ว่าผิดครับ
เอาไล่สดหาของม่วนนี้
คันนี้ คันนี้ก็บ่ติดกันครับ จอดเงียงเมืองจอดเงียงคันดอรถซื่อครับ
อ้าวใครอ่ะ
ลูกน้องข่อยเตี้ยเอาไก่มาตี
ฮะ
น้อง
มาได้ก่อน
ลูกน้องลูกน้อง
น้องมึงคนไหน
ลูกน้องอืม ลูกไฟนั่น
มาฝ่าใส่มาฝ่าเมือก
อืม อืม
นี่ไงมัน ไปแม่เตะ
โอ้ยแบกมาไงดอก
ไปไปไปแบก พูดอ่ะ
มันติดครับตอนนี้ มันติด
มันติด มันติดดอกซ้ำนี่
อะไรนะครับ เจ้ามาแต่ โรงเรียนวะตอน ช่วงงามข่อย
กำลังลุก
โอ้ก็ไอ้นัดนี่นัดรุ่นวัน
จะลุกจะบ่
เจ้าได้สวนเราอยู่
บ่บ่ ข้าวมันอยู่
มือกล้องมือกล้องก็เกิน อ่าบ่
หลุดขาดก็
ฮะ
มาเบิ่ง นั่นน่ะเหนียวสอด ยกเบิ่งยกเบิ่ง ไปเหยียบล้อทั้งนั้นบ่ได้ รอจริง จริงอยู่จริงอยู่ ว่าจริงได้รออ่ะ จริงจริงรอ รอรอจริงเสีย มันเป็นเฮ็ดมันจำเฮ็ดจำแล้วบ่
สถานครับจะเซครับ
เรียกมันนี่มั้ง หาบ่ ถอยหลัง พ่อพ่อเดินหนาว ถอยหลัง อ๋อ
นี่หาศูนย์มาละครับ ตอนนี้
ครับตอนนี้ครับ
หาศูนย์มาละครับ
หาศูนย์มาลากครับหาศูนย์มาลาก หาศูนย์มาลาก L สี่สิบ ครับ
ถ่ายด้วย ประวัติ
หาศูนย์มาลาก L สี่สิบ รถตาครับ ขาดครับ สู้ขาด สูดไฟ ขาดใต้
ไฟมาวิทย์ ขึ้นนะครับขึ้นแล้ว บูม ขึ้นไหนเด้อครับ
เป็นเรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอเคเลยครับ หาศูนย์ทำงาน ภารกิจกู่สี่ศูนย์ครับเรียบร้อยครับ แล้วอีกขั้นหนึ่งครับเอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ